ดำลึกๆดำลึกๆ ดำลึกๆ แล้วดำลึกๆ ดำลึกๆที่เราอ่ะ ดำลึกๆอย่างนั้นแหละ ที่ตมนะดำลึกเลยนะ ทำทางขึ้นชั่วคราวกัน ดำลึกๆนั่นแหละดำลึกๆ ทำโชว์ตูดหน่อย โชว์ตูดหน่อยเหรอ แล้วตูดหน่อยดูตูดหน่อยให้ FC ดูตูดหน่อย FC ดูตูดหน่อยอย่าหนีดิ ถือว่าพอเพียงนะฮะทั้งความลึก ทั้งความกว้าง เราก็มีความสุขแล้ว นี่ ใช้น้ำไป2ตุ่มใหญ่เลยนะฮะ จุน้ำมากทีแรกคิดว่าตุ่มหนึ่งก็พอโอ้โหใช้น้ำ2ตุ่ม จากเดิมนี่ ถังผสมปูนี่ค่าน้ำก็ เป็นพันแล้วแม่ก็ร้องแล้วฮะนี่ เจอนี้เข้าไปอีก มากกว่าเดิม 6-7 เท่าได้มั้งฮะ ระบบกรองยังไม่มานะครับ อันนี้เล่นน้ำธรรมดาไปก่อน ระบบกรองมาแล้วค่อย นี่อีกทีหนึ่ง ก็จะไม่เปลืองน้ำ รอคุณดิวเขา ช่างเขาว่างก่อนนะครับเพราะตอนนี้ลูกน้องเขากำลังเก็บงานอยู่ คิดว่าเร็วๆนี้นะฮะจะ เข้ามาทำ เลี้ยงปลาได้ไหมโล เอาไหม เลี้ยงปลาไปกินอึโลด้วยเอาเปล่า เลี้ยงปลาอะไรดีวะ เลี้ยงปลาฉลามไหม โล เลี้ยงชะโดเลี้ยงฉลามดีกว่า ได้เป็นเพื่อนโลเอาไหม ตัวแสบ โอ้ยช้อนห่านได้ตวง ช้อนห่านได้ตวง <laughs> ช้อนห่านได้ตวง ช้อนห่านอ๋ออย่าเดี๋ยวขาด <laughs> เดี๋ยวขาด อันเนี่ย เข้ามา เข้ามา อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด <laughs> มาปีเข้ามาเลยนะ โอ้โหสนุกสนุก มา โยนดีกว่า ตูม ไม่ได้โยนมานานแล้วน้ำไม่ลึกพอ นี่ มา โยนแล้ว ตูม